สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์เหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นพระประธานพรของหลวงพ่อแน่นนะครับ เป็นพระเนื้อผงพุทธคุณนะครับ นี่ครับ วันนี้ผมก็นำให้ดูนะครับ ก็จะทยอยทำพระ พิมพ์ของหลวงพ่อแน่นให้ได้ชมกันครับ อันนี้ก็เป็นพิมพ์ประธานพรนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งพิมพ์ที่หายากนะครับ ที่จะหาหน้าหาตาติดชัดๆนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งองค์นะครับ เนี่ย ด้านข้างนะครับ ผมก็ให้ดูทุกมุมก่อนนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ศึกษาร่วมกันนะครับ อันนี้ก็เป็นด้านหลังนะครับ <coughs> พระหลวงพ่อแน่นเนี่ยจะเป็นเนื้อสีขาวนะครับ แล้วก็มีคล้ายๆจุดดำๆนะครับ แซมตามเนื้อนะครับ นี่ครับ เป็นเนื้อผงนะครับ สีขาว พิมพ์เนี้ยผมเห็นเฉพาะเนื้อผงนะครับ ไม่เห็นเนื้อดินนะครับ พิมพ์นะครับ ก็มีแต่เนื้อผงนะครับ เนื้อผงพุทธคุณตัวเนี้ยสีขาวๆนะครับ แล้วก็มีจุดดำๆนะครับ แซมตามเนื้อ เดี๋ยวผมก็จะตีกล้องให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ นี่ครับ เนี่ยเนื้อนี้เลยครับ แค่เห็นเนื้อไกลๆเนี่ยก็รู้แล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะเป็นเอกลักษณ์นะครับ เนื้อนี้ของหลวงพ่อแน่นเนี่ย ค่อนข้างจะเลียนแบบได้ยากนะครับ แล้วก็ เป็นพระของหลวงพ่ออื่นเนี่ยก็ยังไม่เห็นเนื้อที่เป็นลักษณะนี้เลยนะครับ จะมีคล้ายๆกันนะครับ ที่คนอาสับสนเนี่ยก็คือพระของหลวงปู่เหรียญวัดหนองบัวนะครับ ที่คล้ายๆกัน แต่ไม่เหมือนนะครับ ไม่เหมือนเนื้อเนี่ยไม่เหมือน แต่ว่าถ้าไม่ได้ส่องเนี่ยอาจจะสับสนได้นะครับ เนื่องจากพิมพ์เนี่ยผมคิดว่าลักษณะใกล้เคียงกันนะครับสำหรับขุนแผนแล้วก็ประธานพรเนี่ย ของหลวงพ่อแน่นกับหลวงปู่เหรียญเนี่ยคล้ายๆกันนะครับ เนี่ยครับ อันนี้หน้าตาไม่ติดนะครับ แต่อย่างอื่นเนี่ยคมชัดมากนะครับ เพื่อนๆก็ ดูพิมพ์ตรงอื่นไปนะครับนี่ครับ มีหน้ามีตาติดเนี่ยโอ้โห หายากมากนะครับ มีนะครับ มีองค์ที่มีหน้ามีตานะครับ ครับเนี่ยครับอันนี้ลักษณะของกีบนะครับ คมชัดนะครับ พิมพ์ นี้ของหลวงพ่อแน่นเนี่ยคมชัดมากเลย เนี่ยครับ เป็นร่องเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์ประธานพรนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ลักษณะของ เนื้อเนี่ยก็ จบเลยนะครับ จำให้ชินตาไว้นะครับ ดูง่ายนะครับ เนี่ยมีจุดดำๆแซมตามเนื้อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เนื้อเนี่ยออกสีขาวๆนะครับ จะเป็นเนื้อละเอียดนะครับ ไม่ใช่เนื้อหยาบนะครับ เป็นเนื้อละเอียดเลย เป็นผงพุทธคุณเน้นๆเลยนะครับ เนี่ยครับ นะครับ ชัดเจนนะครับ พระหลวงพ่อแน่นเนี่ยก็มีพิมพ์เนื้อดินด้วยนะครับ เนื้อดินเนี่ยจะไม่มีพิมพ์นี้นะครับ ไม่เคยเห็นนะครับ แล้วก็ เนื้อดินเนี่ยจะเป็น ก็จะส่วนใหญ่ก็จะบางองค์ก็จะมีตาปั๊มด้วยครับ ตาเป็นตายันใบพัดกับ ที่เป็นแล้วก็มีอีกยันหนึ่งเป็นยันสองตัวนะครับเดี๋ยวผมจะนำให้ดูนะครับ ก็ไปดูได้นะครับเป็นพระของ พิมพ์หลวงพ่อแน่นที่ผมเคยทำไปแล้วเนี่ยก็เป็นพระของหลวงปู่เหรียญ หลวงปู่เปลี่ยนนะครับที่เป็นเนื้อผงองค์เล็กๆนะครับก็จะมีตาประทับอยู่ข้างหลังนะเป็นยันใบพัดผมก็เคยทำไปให้ดูแล้วนะครับเพื่อนๆก็ไปดูลักษณะยันได้นะครับ มียันเนี่ยจะหายากมากนะครับ ก็จะเจอน้อยกว่าไม่มียันนะครับ เนี่ย นี่อันนี้ นี่อันด้านหลังอันนี้เป็นหลังเรียบนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับ เนี่ยก็มี เป็นเม็ดดำๆนะครับแซมนะครับ เนี่ยครับแล้วก็ เนื้อผงเนี่ยก็ลักษณะนี้เลยนะครับออกเหลืองๆนิดๆนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเป็นของหลวงปู่เหรียญเนี่ย จะไม่มีเม็ดพวกนี้นะครับจะเป็นเนื้อผงเลย นะครับชัดแยกเนื้อก็แยกกันได้นะครับแต่บางคนจะสับสนได้นะครับ ก็จำให้แม่นๆนะครับ นะครับ เนื้อลักษณะเนี้ยจะค่อนข้างที่จะเก็บยากนะเพื่อนๆต้องเก็บใส่ถุงซีลให้ดีนะครับเนื่องจากถ้าเก็บไม่ดีเนี่ยแมลงเนี่ยกินบ่อยมากนะครับเนื้อลักษณะเนื้อเนี่ย เพราะว่าหาสมบูรณ์เนี่ยที่ไม่มีรอยแทะเนี่ยค่อนข้างยากมากนะครับ เนี่ยอันนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับเพราะว่าไม่มีรอยแบบสัตว์มาแทะด้านข้างนะครับส่วนใหญ่ที่ผมเจอที่เป็นเนื้อผงพุทธคุณเนี่ยแทะเกือบทุกองค์นะครับ ค่อนข้างที่หาแบบขอบสวยๆเรียบๆแบบนี้ยากมากนะครับนี่คือลักษณะที่ผมคิดว่าสมบูรณ์มากนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆก็ศึกษาได้เลยนะครับพิมพ์ก็เป็นพิมพ์นะครับ ลักษณะนี้เลยครับ นะครับ คมนะครับคมมากนะครับเนี่ยเห็นไหมร่องเป็นร่องเลยนะครับนะครับ ผมก็ยังไม่เห็นของปลอมนะครับ ของพระหลวงพ่อแน่นพิมพ์นี้ แต่ก็ระวังไว้ก็ศึกษาก่อนสะสมนะครับนี่ครับ ผมก็นำมาให้เพื่อนๆดูนะครับอันนี้ของแท้นะครับ นี่ครับ แต่เนื้อคงปลอมได้ยากนะผมคิดว่าเนื้อเนี่ยเป็นเอกลักษณ์มากนะครับเนื้อผงของหลวงพ่อแน่นพุทธคุณเนี่ย แล้วก็ค่อนข้างที่จะสร้างน้อยนะหายาก เพื่อนๆก็เจอเนี่ยก็เก็บไว้ได้นะครับเป็นพระของหลวงพ่อแน่นนะครับ เนื้อผงนะครับพิมพ์ประทานพรนะครับ ก็วันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมได้พระหลวงพ่อแน่นพิมพ์อื่นๆมาก็จะนำมาให้เพื่อนได้รับชมต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ผมก็ลาไปก่อนครับ ก็ขอให้เพื่อนๆได้เช่าพระแท้กันเหมือนเช่นเคยนะครับขอบคุณครับ